สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Besperz นะซึ่งวันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ในเกม Smash นั่นอีกเช่นเคยนะครับผมแต่คอนเทนต์ที่จะทำในวันนี้นะผมซึ่งไม่ได้อยู่ในตัวเกม Smash นะฮะคอนเทนต์ที่จะพูดในวันนี้นั่นก็คือการ spoil ตัวละครใหม่นะครับผมที่จะเข้าในวันที่ 4 นี้นะครับ 14 ใช่ไหมดูดิปึ๊บเหลือเวลาในการแข่งขันอีกประมาณนี่ครับผมมันหมดวันที่ 14 พอดีนะฮะเพราะงั้นน่าจะเข้าประมาณวันที่ 14 หรือ 15 แล้วครับผมมาเอาละถ้าใครไม่อยากโดน spoil นะครับผมว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงนะฮะตัวละครใหม่ที่เข้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมสามารถกดปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะฮะว่าน้องนี่แบบหน้าตาน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะฮะเอาละถ้าใครไม่สนว่าการโดน spoil ยังไงนะผมว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงนะฮะรูปร่าง perk เป็นยังไงนะผมสามารถเชิญรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นนะผมภาพและข้อมูลที่ผมจะเอามาพูดทั้งหมดนี้นะผมเอามาจากกลุ่ม Smash Thailand ในกลุ่ม Facebook นะฮะเป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมสามารถไปเข้ากันได้นะฮะภาพและข้อมูลที่ผมจะเอามาพูดที่ผมเอามาจากในนั้นนะครับผมเอาละนะน้องตัวใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้านี้นะครับผมมีชื่อว่าพาเฟ่นะฮะอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะชื่อว่าพาเฟ่นะครับผมซึ่งผมเดาว่าตัวละครนี้นะครับผมน่าจะมาจากนิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทลนะครับเนื่องจากว่าน้องชื่อว่าพาเฟ่นะพาเฟ่เป็นแบบเนี่ยขนมหวานอ่ะผมว่าน่าจะมาจากเรื่องนี้นะฮันเซลและเกรเทลนะครับผมต่อไปจะเป็นรูป perk หรือความสามารถของน้องกันนะครับผมโดยความสามารถของน้องเนี่ยผมเดาๆนะน้องน่าจะเป็นสาย support นะฮะเพราะว่าเนี่ยผมว่าไม่ใช่ด้าจ่าหรอกผมว่าน่าจะเป็นสาย support อย่างแน่นอนนะฮะเนื่องจากว่าน้องมีความสามารถที่แบบว่าเป็นเหมือนรูปน้ำแข็งอยู่นะครับผมน่าจะเป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะครับแหมผมเพิ่งทำคลิปของไคเซอร์ไปนะครับผมเพิ่งพูดไปในนั้นนะว่าไม่มีตัวละครไหนที่สามารถแช่แข็งได้นะครับผมเป็นไงล่ะตัวละครต่อมาแช่ได้ทันทีเลยนะฮะผมไม่แน่ใจนะผมเดาจากรูปภาพนะผมน่าจะสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะสำหรับน้องพาเฟ่นะครับผมเอาละต่อไปจะเป็นภาพของชุด Smash Pass นะแล้วก็ชุดที่เอาไว้แบบซื้อด้วยเพชรของน้องนะว่าหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับมาปิ้งเป็นไงค่อนข้างน่ารักถูกใจสเปคสายหมีกันเลยทีเดียวนะผม ผมว่าน้องนี่หน้าตาค่อนข้างน่ารักนะตัวเตี้ยๆกระปุกกระปิกดีนะครับผมสำหรับน้องพาเฟ่นะฮะแต่เห็นว่าเป็นแม่มดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมพูดนะฮะน้องนี่น่าจะใช้แบบอาวุธเป็นคาถานะครับผมเรามาเดากันดีกว่านะว่าคาถาของน้องเนี่ยจะเอาไว้ฟาดหรือว่าเอาไว้ยิงกันนะฮะ <laughs> ตัวละครสายคาถาอย่างออกเตเวียก็ฟาดไปแล้วทีหนึ่งนะครับผมดูดิว่าตัวนี้จะฟาดหรือจะยิงนะฮะเอาล่ะก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับข้อมูลของน้องพาเฟ่นะฮะและนี่ก็คือข้อมูลที่ผมไปเห็นมาจากเฟซนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผมเอาละต่อไปนะจะเป็นรายชื่อของตัวละครที่จะมาในอนาคตกันนะครับที่เขาเอาภาพมาลงนะผมไม่แน่ใจว่าจะมาจริงหรือมาปลอมนะฮะยังไงก็ รอดูกันนะครับผมโดยจะมี 3 ตัวละครที่โผล่ชื่อออกมานะครับผมนั่นก็คือตัวที่1นะคือน้องพาเฟ่ที่จะเข้ามานั่นเองนะครับและตัวที่2นะผมก็คือตัวละครเอลินะฮะผมไม่รู้ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ALI นะครับผมเอลินะฮะผมอ่านว่าเอลินะ แล้วก็ตัวละครที่3นะผมนั่นคือตัวละครพินอคคิโอนั่นเองนะฮะเอาละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อีกอย่างนะผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดออกมาในคลิปนี้นะผมเอามาจากกลุ่ม Smash ของไทยนะครับเอาละคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ